ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มันก็มีท่าเป็นท่าอะไรวะ ท่าที่มันกดเดินได้ปะไม่รู้อ่ะโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไป วันนี้มันอะไร ท่าใหม่เหรอ <laughs> ท่าเลยสู้อ่ะไม่ใช่ อ่ะ มาดูว่าเราจะเหมาหรือเปล่า ขอไม่เหมาเถอะช่วงนี้ เราต้องการเพชร กดไป อุ้ยท่าทางเต็มเลยนี่ เอาหา <laughs> รอบเดียวได้เหรอ <laughs> เดี๋ยว อะไรเนี่ย เอ้ย <laughs> คลิปสั้นเกินไปอ่ะ โอ้โห ทุกคน คลิปสั้นเกินไป ตอนนี้กำลังทำให้คลิปมันยาวอยู่เนี่ย เฮ้ย ทุกคนผมได้แค่9เพชรเองอ่ะ โอ้โห โคตรอวยอ่ะ โคตรขิงอ่ะ แล้วดูนี่ ดูชุด อีกชุดหนึ่ง ชุดผู้หญิงปะ ชุดผู้หญิงก็เหมือนกันเนี่ย ได้ครั้งที่2เนี่ย โคตรอวยอ่ะ <laughs> โอเค คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย โอ้โห มาไวไปไวเกิน